เพิ่นก็สิว่าอยู่นำกันซะก่อน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามายกยอยกสะดุ้งโยน ห้องธรรมชาตินะครับ มันเป็นนั่น เสื่อนปลาน้ำแดงบ่กะท่านได้แดง น้ำไหลพอดนิดหน่อยนี่ล่ะ น้ำมันยืงขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะว่ามื้อนี้เราสิหมานปลาบ่นะครับ สะดุ้งเอามามื้อนี้กับแปดศอกสามเส้นพี่น้อง อื้อหือสะดุ้งติง อ่าน สะดุ้งติงไปอย่างปลาคุยล่าม
ไปจนสุดห้องบัดประดูพู้นแหล้วบัด
มาลุ้นสะดุ้งใหญ่พี่น้อง
เขาดีเป็นตาหน่ายเหรอสะดุ้งแม่แล้ว
สิบเอ็ด สิบเอ็ดศอกผมนี่นี่ โอ้ โอ้โหปลาหยัง
คุยลาม
ปลาคุยล่าม
พงพางสลังพงพงสิสละ
ได้
โชว์ทำไมล่ะ
ได้หลายไป โอ้ เพิ่นได้หอดปลาตะเพียนใหญ่เพิ่นตัวนี้
แต่ละแต่พี่นี่จับบ่ได้ มันสิบ่พอเครื่องโลอยู่บ่ฮอด
กายกายไปนี่
เอาบ่แม่
โอ้ตะเพียนนั่นบ่
แม่น
โอ้อยู่ดอกตัวใหญ่อยู่
<laughs>
หึหึ
หาหน้าหน่อย
รอดปั๊บ
โอ้ โดดแล้วโดดแล้ว โอ้สองสามสี่ตัวครับ
ห้าตัว
ห้าตัว
ปลาสองเส้นครึ่ง
อืม อืม
ตัวเดียวนี่บ่ ตัวเดียวก็มาดิ้นรัด
อืมคือมันดิ้นครับดิ้นเนี่ย
เขาเป็นฝูงคือเมื่อวานนี่โอ้ยตักเอาตักเอา
หมู่บ้านเพิ่นบ่ได้มาเนาะนึกว่ามันเซาขึ้นแล้ว
โอ้ยเมื่อวานนี่ถือข้าวก็มังกร เพื่อนนี่ก็ถามอยู่ว่าไปอยู่บ่ไปอยู่ ตึกสวดถามตัวนี้
ท่านได้เห็นปลาสร้อยใหญ่จักตัว บ่เห็นก็บ่ทันมันดอกว่า
เออแต่มีมันโดดโด่งแล้วบัด
แม่เราได้เป็นโลพุ่นเด้ปลาสร้อยใหญ่ แม่ไข่โอโฟเอที
บ่อนแม่ คันมันบ่อนมาไกลๆแล้วมันถืออยู่ มันเงียบไปเลย
ดี นั่น
สามตัว
พี่ล่าม
แม่ว่าส่ำนี้บ่ถูกบ่เอิ้นว่าบ่ถูกเดะพี่น้อง แสดงว่าเลา มันเป็นบาทละโลพู้นบ่เลาได้
ปลาแล้วเป็นสิบตัวพุ่นล่ะ
อืม
มันอยากบ่ถือแล้วมื้อนี้ มันสิเป็นตะถือแต่ยามมื้อเช้ามื้อเช้าย้ายแล้วก็ได้หลายอยู่ เป็นเป็น สี่ห้าโล
มาแท้ๆนะมื้ออื่นจะได้ปลาอีไทย
หึๆๆๆมีหยังยกขึ้นเถอะแม่
ว่าแม่นหยังสะดุ้งคือติงแต่แม่นหยังล่ะ บ่คุยล่ามซื่อๆแหมมันบ่
ตัวนั้นก็ดีถึงแฮง
มันบ่มันดิ้นซื่อๆมันบ่แม่นโตบ่รูปบ่เลอบ่ล่าเด้
อ่า
คุยล่ามซื่อๆ
อ่า พี่น้อง คุยล่ามสอง
เกียบมันบ่ทันตัวนั้น <laughs> คือจังมันโตใหญ่ครับเนาะดิ้นสะดุ้งติงเด้อ
อืม
โอ้เดี๋ยวจะดูติ๊กดู
<laughs> เอาไปเอามาตัวน้อยๆหนึ่ง
จอบบอลมันก่อน
อีกจักสิบบาทแล้วฟ้าวเมียหลาย
ยังแบบนี้ เพื่อจะขึ้นไปหอดรถ หกโมงคือเก่า
พ่อใหญ่อ้วนเมียจักโมงซั่นซ้ำๆกัน
โอ้ยเมื่อแต่มันตอนช่วงเมื่อลงมามันเพิ่นสิขึ้นเมื่อแล้วบ่นะ
เอาบ่ บ่เพิ่นบ่อยู่ค่ำเนาะ
อืม ตัวเดียวนี่ก็มาโดดโซ่ คือบ่ตัวใหญ่ๆน่ะมาโดดโซ่
แม่นอยู่แม่ เห็นเขาเจ้าโพสต์อยู่เชียงใหม่ได้ปลารดเทื่อละสามสี่ตัวโอ้ตอนซ้อนนำเขาเจ้า
ปลากระแยง
โอ้ปลาฮ้องพี่น้องอดเอ็ดอดเอ็ดอยู่อยู่ในป่า
แต่เก่ามันห้องอยู่นี่เดี๋ยวนี้ไปห้องไกลโพดเดี๋ยวนี้นี่แต่เก่าที่ห้องอยู่นี่นี่
อืม
เดี๋ยวนี้ไปพุ่นละพุ่น
ไปอยู่ในป่า
ตาไฟ
ลงไป
หึยังบ่ยังยังยังพี่น้อง
ยังแมงลาม
คุยล่ามอีกแล้วอืม
โอ้ยแม่ใส่ไง
อืม ปลาหยัง
ปล่อยแม่เต้นแล้วตัวมันบ่อนอยู่หันละ
อยู่อยู่ไปเบิ่งบัตรมันแล่นบัดนี้พูน
โอ้โห
พูนโอ้ยท้องแม่มันสิออกลูกมื้อนี่บ่นั่น
บ่ทันได้ออกอ่ะ
อันนั้นล่ะมันสิออกลูกมื้อให้มันไข่เลย
ท้องใหญ่เป็นลิงมันหันบ่เข้าเทื่อละสองคือแต่ว่านี่นี่มันเข้าทีละตัว
โชว์บ่หลุดมือซะเด้อล่ะโอ้ยย้านหลุดมือเอามาโชว์หน่อยแม่จับคักๆ
จับให้เบิ่ง
โว้
โอ้
ย
ตัวบักใหญ่
ไข่เต็มท้องโอโหเอเพ
ตัวใหญ่
นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นโอโหเอเพ
โอ้โหอีพีหม่องคุตุ่มว่าหากอไผ่กอไผ่แต่เมื่อวานเมื่อก่อนเฮาก็บ่ได้ลงมาปีจักเทื่อเดะนี่เฮาก็ลงมาซุเทื่อก็มีแต่ขึ้นอยู่เทิงพู้น
ทางที่เพิ่นถือดีกว่าบ่นี่ติ
อืมโดดแล้ว โอ้บัดนี้หลายเลยบัดนี้
บ่ได้เมียดอกเด้อบาดนี้เบิ่งเป็นหยังพู้นน่ะ
เอา
เข้าตอกแตกซะเนาะตอกแตก
โชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ติ
เอาพุ่นล่ะสองทุ่มจั่งว่ากัน
<laughs> ยายข้อยก็ให้เท่านั้นแหล้วบ่มีผู้เปิดไฟให้
เครื่องโลเอาโลด
ที่ร้านโอเคเอาเข้ามา
อืมหลุดหลุดหลุด
มีแต่ขำ
พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
สวยเนาะ แต่ว่าใคร
สองมื้อนี่อาบน้ำหกโมงครึ่งทุกมื้อเกือบทุ่มหนึ่งซุมื้อ <laughs> ไปอาบน้ำให้ยายโอ้มันหนาวอาบบ่ได้ อาบได้คือเก่าละยายน้ำร้อนดอก
แต่เก่านี่อาบตอนไหนสักห้าโมง
สี่โมงครึ่งห้าโมงก็อาบแล้วสี่โมง เวียกเรือนเวียกซานข่อยเต็มอยู่บ่ทันได้เฮ็ดแล้วจักอย่าง หน่อไม้ก็ยาวให้หลานไผ่เอาไปตัดเอาไปหมกค่ะ
โอ้ โดดแล้ว
ว่าเราบ่ได้เมียดอกมันแล่นดีครับ
สองตัวหนึ่งก็โซ่ให้เบิ่ง
<laughs>
ไปไทยโชว์มาโชว์ให้เพิ่น
เนาะยังว่าอยากได้ไปไทยบ่ได้ มันตื่นมันบ่มาดอกแม่
เนาะมันลบไปแล้วเนาะ
มันหลบ
สองตัวครับ
ตัวนั่นแหละ
พอได้จับอยู่พี่น้อง พอได้จับได้บายแต่ว่าเมื่อวานถือกว่านี้ว่าซั่น
มื้อก่อนนี่ยังว่าได้ไปไทยเกือบโล
เมื่อวานผมบ่ได้มา ยากเวียก
มีแต่แม่ไข่
แต่แม่นว่ามื้อมาเมื่อวานมาถ่ายเนาะคือสิม่วนพี่น้อง คือสิได้หลายครับ
ม่วนแล้วเมื่อวาน
มื้อนี้มันเริ่มงดแล้วว่าซั่น
ดูสองเส้นหาเอ็นยี่สิบเนี่ยเว้ย ตอนนี้เสียวมันบ่ได้
จ้างเอาอยู่เนาะ
อืมวันนี้มายามมื้อเช้าก็ได้อีกตัวหนึ่งเลย อยู่หม้องเก่าหั่นล่ะ
กันแยง
เห็นบ่ถามหากระแยงหลายมันมาแล้ว
หลาย เพิ่นเพิ่นเขาเจ้าก็ได้หลายตัวหลาย
ตัวน้อย ไปจ้อย กันแยงหลอดเคยเห็นบ่
น้อยคักหลายมันก็รอด
เดี๋ยวตะกี้มัน
ตัวมันบ่รอดตัวมันใหญ่ถึงมันอยู่นำเฮา
อยากได้ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะมี
ท้องไข่ๆเอ๋
นั่นล่ะ ไปแกงซะได้ไม่สมนี่ไหมโอ้โหเอฟซีนี่
ที่ใจละบัดเทื่อที่สามมันคือเงียบค่ะ
เที่ยวที่หนึ่งเที่ยวที่สองสองสาม
เด้บ่เงียบเด้
โอ้ย
เทื่อที่สามก็ได้สามเทื่อที่หนึ่งก็ได้สองได้ตัวหนึ่ง
เที่ยวที่สี่ก็ได้สี่เที่ยวที่ห้า กันยังหลอดสะดุ้งเคยเห็นบ่โอ้ตัวน้อยครับเนาะ นะ แต่ว่าคุยล่ามนี่บ่ดอก คุยล่ามได้เป็นจักโลแล้วบุนี่มีแต่คุยล่ามดินี่
ที่ล่ามกับอันที่แซ่บที่กัน
โอ้ บักหลาย พู้นน่ะ
บ่แต่ว่าคราวหน้าแม่ใครอยากกินอยู่
ให้เพิ่นแล้ว ยากน้ำตาโทรศัพท์ไปเลยโอ๊ยเดี๋ยวไปกู้เงินอสมมาซื้อ
โอ้
ล่มล่มล่ม
ออกซ้ำ
รอดเต้นออกรอดเลยบ่
เต้นออกไปเลย
วาย
ว้าว สามตัว
สาม
โอ้ย
ยังเหลืออยู่พี่น้อง
ล่อไว้มันล่อไว้
โอ้ยหลุดเหรอ
อุ้ยล่ม
คุยล่ามทั้งนั้นเลย
มากสุดก็มันขึ้น
เมื่อกี้มันฟาวไปแล้วนะ อันนี้ก็จะฟาวอีกรอบเอ้า นี่
ได้อยู่เด้ล่ะสี่ตัวพู้น
ขาวนะตัวใหญ่เด้อจ้า
ตัวโดดออกนะเพิ่งใช้จะเป็นเขาหน้าวะ
แม่นตัวโดดออกน่ะขาวหน้า
แต่ล่มแหมบ่กล้ายกแห้งแบบว่า ก็เลยน่วยนาดน่วยนาดจุดปะหนึ่ง
ขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นจังหน่อยก็ไหลแห้งส่วนตัวขันฝนตื้มตื้มมาอีก ฝนตกแห้งแห้ง
อืม
เอาว่ามันบ่มีฝา
มีอยู่
โตอยู่ใส่โต ค่อยๆค่อยๆเบิ่งป่าย่านขามันหัก มามือแรกก็ขาหักคือเก่า
นั่นโดดแล้ว
หืมหืมหืม
สองสอง
โอ้
สาม
จ้า
เขาสุบาทแล้วบ่ได้ไปไสดอกยังว่าไงจะเพิ่งไป ซื้ออีกหาเที่ย <laughs>
ตื่มเทละหาบ่ ลมพัดลมพัดลมพัด
คิดว่าปลาคุยล่ามมันอยู่ในนี่เด้นี่ เพราะว่าเขาตลอดเลยแหมคุยล่าม
จะบอกลูกว่าลูกร้องเลย
ปรากฏมาเขากันนะให้แม่อยู่กันนะปรากฏกันนะ
อืม เห็นแล้วหนึ่งตัว
ปรากฏกันนะปรากฏ
อยู่ขอบ
ปรากฏว่า
ขึ้นแล้ววันนี้มันได้มาอีกก็คือวันเสาร์ นี่คือมาอยู่น้ำยายให้เด้อ มาแต่เช้าได้
วันเสาร์คุณบ่
ให้น้ำขึ้นมาอีก
อืม อืม
โดด
อืม โดนเหรอ
โดดแล้ว
ผมเนี่ยโอ้ย ไปไทย
แต่ยังว่าบ่ได้เมียดอกห้อย
ขาวนะ
บ่
ตัวใหญ่แม่ไข่ นี่ล่ะหมู่บ้านจังซี่ล่ะ อยู่ผู้เดียว ดึงเอา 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 ดึงเอา
อยู่ผู้เดียว
วางลง หันเอาปลาใส่ กล้วยมายกขึ้น เงียบเงียบดีดี
ยังอยู่ผู้เดียวยังเข้าดี
งวกขึ้นข้างหลังมามันย้ายลงใส่สีมากับมิด นะ มือแรกมือสองมือบ้านมันก็โทรน้ำมืออีกก็โทรมันก็โทรน้ำ แต่ว่าโทรศัพท์มันเป็นอีหยังเครื่องที่ปิดเครื่องใหม่
ไม่หยังละบัดนี้
เอาของ
ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่
ของอีหยัง
ทีนี้ก็มา
หึ
ตะวันลับฟ้าแล้ว
ยังยังอยู่พี่น้อง
ว่าของอีหยังวะ
สองตัว
อิหยังปลากระเดิดบ่
บ่ใบไม้อะนะ
โอ้
หีบบวกบวก
เดี๋ยวเบิ่งแม่บาดสุดท้ายพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมือใหม่มันถือดีๆจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ดอกครับ อันนี้มันน้ำแดงอยู่แต่ว่าทันได้แดงปานใดทันได้ไหลแรง
น้ำแดงอยู่แต่น้ำบ่ไหล
อืม
บ่ทันไหลแฮง
น้ำไหลเบิ่งแหน่
ทันได้คัก ให้มันเฮิงๆก่อนเดี๋ยวผมอั่นมาถ่ายให้เบิ่งใหม่
แล่นคือเก่าพู้นน่ะ
อืมโดดแล้ว
แล่นคือเก่า
บ่กระดอดอก
พู้น
โอ
สี่ตัว
้ย
สี่ตัว
ตายแล้วบัดนี้
เอ้า
ชาวนาชาวนาหน้าแล้ง
<laughs> เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง มื้อนี้ไปละครับ สวัสดีครับ